ไก่ข้าวเบื่อ
พี่แพ้นี่เก่งจังเลยนะเออคือเริ่มจากเป็นนักการแล้วก็
เริ่มจากเป็นรปภ
เริ่มจากเป็นรปภ
ครับ
อุ้ยเดี๋ยวมานั่งคุยกันซะหน่อยนะเนี่ยพี่อ่ะเออน่าสนใจจังเลย เมื่อกี้พี่แพ้บอกว่าพี่แพ้ทำทุกอย่างที่นี่เลย
ใช่ครับคือ
จริงๆแล้วคือ
อ่าเดิมทีเป็นเด็กเกิดที่คลองเตย
แล้วมาอยู่ที่นี่ได้ไงพี่
ก็คือเนื่องจากว่าไฟไหม้
เออ
สมัยนั้นก็คือคลองเตยมันเป็นสลัม
ครับเดี๋ยวนี้ก็
นะครับมันก็มีการเผาไล่ที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
แล้วบ้านผมเนี่ยโดนรอบที่สาม ตอนนั้นอายุประมาณเก้าขวบปสอง
ครับ
พ่อแม่ก็เลยอพยพมาอยู่หล่มสักเพราะ
ครับ
พ่อก็มีญาติที่หล่มสักแม่ก็มีญาติที่หล่มสัก
ครับ
ก็เลยอพยพมาอยู่ที่หล่มสักกัน
ครับ
ก็มาอยู่ที่นี่ก็มาโตโตที่นี่แล้วเรียนหนังสือที่นี่
เอาเรียนที่หล่มสัก
ใช่ครับแล้วหลังจากที่ จบแค่ปหกอ่ะ
ครับ
ผมก็เข้ากรุงเทพไปทำงานเลย
อืม ทำอะไรอยู่ที่กรุงเทพตอนนั้น
ไปครั้งแรกนี่ไปเป็นลูกจ้างโรงรับจำนำ
อืม
อ่าลูกจ้างโรงรับจำนำเสร็จ พอเรากลับมาเที่ยวที่บ้านเจอเพื่อนฝูงเนี่ย ก็อยากอยากมาอยู่กับเพื่อนอยากเที่ยวกับเพื่อนฝูง
ครับ
ก็ออกจากงานมาอยู่กับเพื่อนฝูงอ่ะพอมาอยู่จริงปุ๊บ โอ้ชีวิตมันไม่มีจะกินอ่ะ แล้วก็เลยเริ่มคิดได้ว่าเฮ้ย เราน่าจะ อยากเรียนหนังสือ
อืม
เราก็เลาะหาตามตลาดเนี่ย
ตลาดในหล่มสักเนี่ยนะครับ
ใช่ขอขอทำงานแต่มีข้อแม้ว่าเราขอเลิกงานห้าโมงเย็นเพื่อไปเรียนศึกษาผู้ใหญ่
ครับ อืม
หลายร้านไม่รับเราแต่มีร้านส่งเสริมพาณิชย์ซึ่งเป็นเป็นร้านที่ขายอ่า อ่าปุ๋ยพืชพันธุ์เกษตรเนี่ย เขาโอเค แล้วเราก็ชดเชยด้วยการที่ว่าลูกจ้างคนอื่นมาหกโมงเช้าเรามาตีห้าเลย
ครับ
นะครับเพื่อแลกกับเวลาที่เราเราไอ้ลดหลั่นเขาไป
ครับ
นะครับเราก็คิดว่าเราไม่ได้เอาเปรียบเขาแล้วเขาก็ไม่ได้เอาเปรียบเรา
ครับ
นะครับก็เรียนจนจบ เรียนจนจบเสร็จแล้วคราวนี้
จบม หก
จบมสามก่อน
จบมสาม
แล้วก็ย้ายไปเรียนต่ออีกที่หนึ่งก็คือจะจบมหก
ครับ
อีกสองเดือนจะจบมหก ได้เมียก่อน ได้เมียก่อนก็เลยไม่เรียนละ
อืม
อพอเมียท้อง โอ้ถ้าอยู่บ้าน รายได้แค่นี้มันไม่พอกินหรอกทำงานได้วันละเจ็ดสิบบาท
ครับ
พากันเข้ากรุงเทพก็ไปหางานทำงานทำอันดับแรกก็คือ โรงงานผลิตยาผลิตยาเม็ดอ่ะ
อืม ครับ
เสร็จแล้วคราวนี้ใกล้ๆกันเนี่ยมันมีโรงงานเป๊ปซี่ก็เลยลาลาออกจากโรงยา
ครับ
ไปสมัครที่เป๊ปซี่
อืม
ตำแหน่งแรกที่เราสมัครคืออะไรเด็กเข็นลังอ่ะเข็นเข็นลังส่งตามร้านค้า
ครับ
แล้วพอดีมันอยู่ช่วงหนึ่งนายอ่ะ เขาอยากจะหาคนช่วยเสมียน เขาก็เรียกเราขึ้นไปเออมึงอยู่ว่างๆมามาลองทำดูซิ ปรากฏว่า เราทำเก่งกว่าไอ้ตัวตัวเสมียนอีก
เออ
นายเขาก็เลยให้เราอยู่ที่นั่นเลย
อืม
เสร็จแล้วก็พอหลังจากที่ อ่าเสมียนออกปุ๊บเขาก็เลื่อนละให้เราเป็นเสมียนนับตั้งแต่นั้นมาเลย
อืม แล้วทำไมทำไมมันก็ดู
เลิกกับเมียคนแรก เลิกกับเมียคนแรกก็เสเพไปเป็นขี้เหล้าเมายาไปพักหนึ่งพอเจอเมียคนที่สองเขาเป็นลูกจ้างร้านเสริมสวยเป็นชาวกัมพูชา
ครับ
อ่ะเสร็จแล้วเราก็สงสารเขาเนอะเราก็เอาเขาขึ้นมาเสร็จแล้วก็เปิดเช่าเช่าที่เปิดร้านเสริมสวยเขาเลย
ครับ
แล้วเราก็ยังทำงานเป็นเสมียนอยู่นั่นแหละแต่เผอิญญาติเขามาเที่ยวเขาเห็นว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำเขมรล่ะฝีมือดีขนาดนี้
อืม
ชวนเราไปทำที่เขมร
ไป
เราก็ตัดสินใจไป
ครับ
เราออกจากงาน ทำอยู่ที่นั่นน่ะอุ้ยรายได้ดี
อืม
จากทีแรกเราเลยก็กูตายแน่ๆเลยคือลูกค้าไม่รู้จักไม่อะไรแต่ด้วยได้ฝีมือของเมียเราเนี่ยเขาเก่งทางด้านตัดผมฉะนั้นชื่อเสียงก็เลยดังปากต่อปากปากต่อปากบอกไปแล้วผมก็ทำไอ้ครีมเครื่องสำอางไปขายด้วย
อืม
มันก็เลยได้กำไรสองทางปีนึงผมหาเงินได้ล้านล้านกว่า
ครับอืม
เดือนละแสนกว่า
อืม
นะครับก็นี่แหละโดนเมียหักหลังตอนหลังอะ โดนหักหลังยึดหมดเลยเราได้แค่ลูกสาวกลับมาคนเดียว
อืม
เนี่ยก็เลยพาลูกกลับมาอยู่หล่มสักเมื่อปีหกสิบ พอผมพาลูกกลับมาเนี่ยกลับมาถึงเราก็ไม่มีงานทำเนาะช่วงแรกเราก็พยายามหาเพื่อนฝูงเก่าๆปรากฏว่ารังเกียจเรา เสร็จเผอิญ ทางแม่เนี่ยเขารู้จักกับท่านรองนายกผมก็เลยไปหาท่านรองนายกไปไปบอกท่านว่าเออผมเพิ่งกลับมาอยู่บ้าน
อืม
อยากทำงานไม่มีงานทำให้ท่านช่วยหางานผมทำหน่อย
อืม
แล้วช่วงนั้นก็คือพี่พันธ์ก็ได้ปีหนึ่งมั้งตอนยังไม่มีรปภ ต้องจ้างให้ทางป้องกันในรถดับเพลิงอ่ะกลางคืนมาเฝ้าท่านก็เลยให้ให้ผมมาเฝ้าแทน
อืม
แล้วก็ไอ้ไอ้ป้องกันก็ไม่ต้องมาเฝ้าแล้ว
อืม
เสร็จแล้วก็พออ่ะเป็นรปภเสร็จปุ๊บ แล้วคราวนี้มันมีแม่แม่บ้านของทำความสะอาดแล้วเนาะ ก็ลาออก เราก็ทำทำความสะอาดทำอะไรของเราไปเรื่อยๆ
อืม
แต่คราวนี้ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่ว่า ช่างสังเกตและจดจำเก่ง
อืม
นะครับ เวลามีนำชมมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะตาม ตามดูตามอะไรเงี้ยเนี่ยคำพูดที่ผมได้มาพูดมันผมจำมาจากนำชมรุ่นก่อนทั้งนั้นเลย
อ๋อ
นะครับ
ตอนนี้พี่นำชมเองได้หมดแล้วเพราะเมื่อกี้ผมชมเนี่ยได้หมดเลย
ใช่ ใช่ครับ
เออแล้วแต่นี้เขาก็ต้องเลื่อนตำแหน่งให้ด้วยไหมครับให้กลายเป็นผู้นำชม
ก็ตอน ก็ตอนนี้เขาเขาก็ให้ผมเป็นรักษาการหัวหน้าด้วยไปในตัวครับ
รักษาการหัวหน้าพิพิธภัณฑ์
ครับผม
ผมถามพี่แพะอย่างหนึ่งได้ไหมว่าจากการที่พี่แพะผ่านประสบการณ์ชีวิตมาหลากหลายแบบมากนะการที่ได้มาทำงานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์หล่มสักของพี่ทุกวันนี้และใช้ชีวิตอยู่ที่หล่มสักเนี่ยความสุขของพี่แพะทุกวันนี้คืออะไรครับ
คือทำให้ทุกคนคนอื่นๆเขามีความสุขในการอย่างที่เขามาชมพิพิธภัณฑ์เราเนี่ยเขามาชมด้วยความสุขเราเห็นเขามีความสุขเราก็ดีใจเขาได้ทั้งความสุขและความรู้กลับไปอันนี้คือคือความสุขที่เราเรายินดีบริการและมอบให้
ครับ และความทุกข์ล่ะครับ
ความทุกข์คือที่นี่จะไม่มีครับ
แล้วชีวิตพี่มีความทุกข์อยู่ไหมทุกวันนี้
ชีวิตผมก็คือถ้าเป็นชีวิตส่วนตัวนั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็ค่อนข้างเรียกว่าทุกข์ยากลำบากเลยแหละ
ทุกข์อะไรบ้างครับพี่ทุกวัน
คือระดับลำดับแรกก็คือหนึ่งจากคนที่ว่าอย่างที่เรามาเคยมีเงินเดือนเยอะๆมีรายได้เยอะๆแต่ปัจจุบันเนี่ยลงมานี่มันเหมือนเหมือนฟ้ากับเหวเลย
ครับพี่
นะครับสองก็คือภาระที่เรายังต้องรับผิดชอบอยู่ไหนจะเลี้ยงแม่เลี้ยงลูก
ขอบคุณพี่แพะมากนะครับตอนนี้ก็กลายเป็นคนหล่มสักเต็มตัวไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ผมชื่อเปอร์นะครับพี่
ครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ผมก็ยินดีและขอบคุณมากเลยที่มีโอกาสได้ต้อนรับและนำเสนอเรื่องราวดีๆ
ครับ
มอบความรู้ให้ให้ได้รับรู้และรับชม
ครับผม
นะครับยินดีและถือเป็นเกียรติมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับครับมีโอกาสเจอกันครับพี่
ครับผม